เอาอีกแล้วแมคโดนัลล์เอาอีกแล้วรู้จุดขายตัวเองดีเหลือเกินนะครับแมคโดนัลล์ไม่ได้ขายแมคฟิชเฟรนช์ฟรายให้กับคุณนะครับ แต่ทำไมแมคโดนัลล์ยังดูสดใหม่ได้เรื่อยๆ ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เขาทำ แล้วก็มีคอลเลกชันที่เคยทำมาอย่างโคนัน ซึ่งผมกำลังคิดอยู่นะว่าทำไมมันต้องปูดที่หัวตรงนั้นนะผมก็นึกอยู่นาน น่าจะเป็นแบบ moment ที่ในการ์ตูนเนาะที่แบบโคนันจะมี side kick กับฟรีคิกกับ อุปกรณ์ที่ลงเท้าแล้วเตะโดนหัวแบบผู้ร้ายแล้วหัวมันจะปูดหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ ใครที่รู้ออกว่านี่คือสัญลักษณ์ที่จะสื่ออะไรพิมพ์มาในคอมเมนต์ แต่ให้ทุกคนเห็นภาพว่าทำไมแมคโดนัลล์ยังสดใหม่ น่าซื้อ น่าเข้าไปกินถึงทุกวันนี้ เพราะ key สำคัญอะแมคโดนัลล์ไม่เคยขายอาหารที่เขาขายเลย หากคุณเข้าใจ key ตรงเนี้ย ธุรกิจคุณไปอีก step หนึ่งนะครับ เก็บไว้ให้คิด ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกๆ กดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้